ผมนายนุชาพนวัน อายุ 76 ปี เป็นโรคหัวใจ แล้วก็ ทำการบายพาสหัวใจ 3 เส้นเมื่อปี 52 โรคที่ตามมาคือโรคไตเรื้อรังระยะที่ 3 รักษาอยู่ที่โรงพยาบาลจนปัจจุบัน เมื่อเดือนพฤษภาคม 2562 ได้ ทำการ ฟอกไตอาทิตย์ละ 2 ครั้ง ครั้งละ 4 ชั่วโมง
แล้วต้องให้เลือดทุก บางทีก็อาทิตย์หนึ่งแล้วบางทีก็15 วันต้องให้เลือดครั้งละ4 ชั่วโมงเพราะว่าเราซีดไงฮะ ตัวเหลืองไงฮะก็ต้องให้เพื่อที่ว่าจะได้เพิ่มเลือดนี่ให้
และ ระยะเวลาที่เราอยู่โรงพยาบาลเนี่ยทำให้ขา เราไม่มีแรงและหัวเข่าเสื่อม ตอนหลังมีเพื่อนมาจาก ต่างจังหวัดทองผาภูมิ มาแนะนำให้กินยาบาเลเซียแล้วก็เอ็กป้า
ป้าวันวันหนึ่งป้า
กินมาตั้ง 4-5 เดือนแล้ว รู้สึกว่ามันมีอาการดี อาการที่อ่อนเพลีย เดินไม่ได้ก็แข็งแรงขึ้น เดินได้เช้า 2 เม็ด กลางวัน 2 เม็ด เย็น 2 เม็ด มาเลเซียก็ก่อนนอน 1 เม็ด ทำให้เลือดลมมีสภาพดีขึ้น จากเคยค่าเลือด 15 ปัจจุบัน 27 ค่าเลือดดีขึ้น เราก็ยังไม่ทิ้ง เราก็ยังทานอยู่ ทานเอ็กป้ากับบาเลเซีย เพราะว่าคนฟอกไตแล้ว ถ้าฟอกมากๆ มันจะมีการอ่อนเพลีย แต่เราฟอกเสร็จแล้วไม่มีอาการอ่อนเพลีย เคยรู้สึกว่า มันจะเกิดจากการที่เรากินเอ็กป้ากับบาเลเซีย ตอนนี้ก็อยู่บ้านก็อยู่คนเดียว ต้องช่วยตัวเอง ก็แข็งแรงครับไม่อ่อนเพลีย
ทานเอ็กป้าอยู่ก็มีทานก่อนนอนวันละเม็ดนี่กินทุกวันหลายเดือนมาแล้วเหมือนกันก็รู้สึกว่าโอเค เพราะตัวเองอายุเยอะแล้วนะคะ